ดูมะละกองามนะฮะ เห็นนะฮะ อันนี้ก็ตัดไปแล้วเนี่ยกัน ฝั่งนี้ไม่ให้มีนะ สวัสดีครับ ทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับแล้วก็มาตัดต้นกล้วยนะฮะดูกล้องหลังเลยนะฮะ นี่นะ อันนี้ต้องตัดออกนะฮะ เห็นนะ จงไว้นะฮะอันนี้จงไว้นะ จงไว้ต้นเดียวนะ ตรงนี้ผมก็จะตัดออกหมด คือตรงนี้จะไม่ให้มีกล้วยแล้วนะฮะ นะมันบังทุเรียนผมนะ <laughs> ทีแรก ปลูกไว้เขาให้ปลูกกล้วยบังร่มให้ทุเรียน ตอนนี้ร่มมันเยอะนะ <laughs> ก็เลยต้องเอาออกเลย นี่นะฮะ เนี่ยทุเรียนนะ หน้าหนาวใบไหม้หมดนะ อันนี้ก็ตัดออกแล้วนี่ แต่ขึ้นใหม่แล้วก็ ตัดทิ้งนะ จนกว่าเขาจะหายไป นี่นะ นี่นะ จนกว่าจะหาย <laughs> ไม่อยากจะขุดนะฮะ ตัดออกให้หมดนะฮะ ทุเรียนผมทิ้งใบนะปกติจะไม่ทิ้งนะนี่เพิ่งรัดมาใหม่เลยนะ นี่นะฮะ ให้น้ำ10 นาทีนะ สองรอบนะ สองรอบนะ ระวังกับเจ้าหอยนะ เดี๋ยวต้องโรยยาหอยนะ กันหอยนะฮะ ตอนนี้ก็เอาออกไปแล้ว เดินสายไหมเนี่ย เดี๋ยวโดนสายน้ำนะ อันนี้มาแรกๆงามน่าดูเลยนะ พอลงดินไปก็เป็นอย่างนี้นะ นี่นะฮะอย่างงามเลยแรกๆอ่ะ <laughs> นะฮะ ทุเรียนปลูกยากนะ ของกระเพราประคบประหงมมาปีกว่าแล้วนะ เกี่ยวกับดินหรือเปล่าไม่รู้นะ ตัดออกตัดออก ถ้าแถวเขาวงนะก็ ปลูกเล่นๆก็ได้กิน <laughs> นะฮะ นะฮะปลูกเล่นๆก็ได้กิน ปลูกทิ้งๆไว้กับบ้านก็ได้กินแล้วทุเรียนนะ แต่อันนี้ประคบประหงมโอ้โห ดูมะละกองามนะฮะ เห็นนะฮะอันนี้ก็ตัดไปแล้วเนี่ยกัน ฝั่งนี้ไม่ให้มีนะ นี่ฮะเหลือต้นเดียวก็จะเอ็นให้เอ็นไปนู่นดึงไปนู่นนะ แต่ต้นใหญ่หน่อยก็จะให้เอ็นไปนู่นแหละ ตัดยอดออกเลย ตัดยอดออกเลย <laughs> ไม่ให้สูงนะสูงแล้วกินยากนะ กินไม่ได้นะเอากินไม่ได้นะ จะตัดออกมั่ง เป็นยังไง เลย ทิ้งเลยนะเหลือต้นเดียวก็พอ ไอ้สองต้นนะอันนี้สองหรือสาม เหลือแค่นี้นะ ตัดทิ้งไปเลยอันนี้ ยอดทิ้งไป ให้เขาแตกนะ นี่ ไม่ให้สูง <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เข้าใจเอาเอง นะฮะตามโบราณเขาบอก สมัยใหม่เขาไม่รู้บอกยังไงนะ โอเค อ่ะปล่อยก่อนตรงนี้ ตัดกล้วยอีก นะฮะ ตัดกล้วยออก นี่ นี่จะออกปีแล้วนะฮะ ไป ผักหวาน เราอยู่แห้งๆนะผักหวาน อันนี้มีลูกแล้วนะ อันนี้ก็ หมดนี้ก็พอแล้วไม่ให้มีแล้วนะฮะ ใหญ่ด้วย ออก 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 ออกนะ เอาออก นะครับ ไม่ให้มี โอเค เดี๋ยวอีกกอนึงฮะ กอนี้ก็หมด นี่ก็ลูกตัดได้ก็ไม่ให้มีละ มาตัดออกให้หมด มีดอันนี้คมดีจัง อันนี้ซื้อมาจากคลอง 15 นะ มีดเนี่ย โอเค อีกสองต้น นี่นะฮะ โอเค นี่นะฮะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ